ผมได้ขึ้นมาอยู่อันดับสูงสุดแล้ว เพราะฉะนั้นสัญญานะ ว่านับจากนี้ไป เธอจะมองแต่ผมเท่านั้นนะ
Otowa Shinnosuke คุงทำไมถึงมาเข้าร่วม Prince Republic ล่ะคะ
เราไม่มีที่จะไปมั้งครับ ก็แบบมีที่ให้พักนี่ที่สำนักงานน่ะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ จริงๆแล้ว ความลับ
ไหนบอกสาเหตุที่มาเดบิวต์ครั้งนี้หน่อยสิจ๊ะ
เพราะหัวใจมันเรียกร้องมาละมั้งนะ โทษที <laughs> ล้อเล่นนะครับ
ถ้าอย่างนั้น shinnosuke คุงภายในทีมเนี่ย shinnosuke คุงมีหน้าที่ทำอะไรเหรอคะช่วยบอกหน่อยสิ
คงหน้าที่ของลูกผู้ชาย เอ๊ะว่าไงดีล่ะ ไม่ทราบว่าใครถามอะไรมาหรือเปล่าเอ่ย แต่กี้เนี่ย
อยากให้ช่วยบอกความประทับใจครั้งแรกที่มีกับคิริชิมะคุงหน่อยนะจ้าไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้าง
ดูท่าทางหัวดีเลยนะ เพราะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านตลอด และเป็นคนพูดน้อย แต่ที่จริงแล้วก็เป็นคนมีน้ำใจ ผมชอบครับ
แล้วถ้าอย่างนั้นความประทับใจแรกที่มีกับไคโตะคุงล่ะจ๊ะเป็นยังไงบ้าง
กำลังโกรธอะไรอยู่หรือเปล่านะ คงเพราะทำสายตาน่ากลัว แต่ที่จริงน่ารักมากเลยล่ะครับ
ไหนลองพูดถึงสมาชิกอีก2คนในทีมให้ฟังหน่อยสิจ๊ะคิดยังไงกับเขาบ้าง
ถึงคิริชิมะคุง คุณหัวหน้า ถึงไคโตะ จะยอมเรียกนายว่าพี่ชายก็ได้นะ
แล้วไม่ทราบว่าได้ออกไปเที่ยวเป็นการส่วนตัวกับสมาชิกอีก2คนในทีมบ้างไหมจ๊ะ
เวลาที่คิริชิมะคุงโทรมาชวน ส่วนใหญ่ก็ไปเจอกันครับ บางทีก็จัด meeting กันบ้างนะครับ แต่ว่าผมก็มักจะงีบหลับระหว่างนั้นเสมอเลยล่ะ
แล้ว shinnosuke คุงชอบทำอะไรในวันหยุดล่ะจ๊ะ
ถ้าไม่นอนหลับก็คงไปหาอะไรทานครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็เดินเล่นไปเรื่อยเปื่อย แถวๆในเมืองนั่นแหละครับ
อาหารที่ชอบทานล่ะจ๊ะไม่ทราบว่า shinnosuke คุงชอบทานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ของหวานครับ เพราะว่าเป็นรสชาติแห่งความสุขนะ
งั้นขอคำถามที่สาวๆอยากรู้นะจ๊ะไม่ทราบว่าสเปคสาวที่ชอบเป็นยังไงเอ่ย
คนที่พยายามอย่างสุดความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่น ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ไม่เกิน 36 นะครับ
ถ้าอย่างนั้นลองให้ shinnosuke คุงพูดถึง image ของความรักหน่อยสิจ๊ะคิดไว้ว่ายังไง
คงเป็นของที่ทำจากน้ำตาลและน้ำผึ้งนะ
สิ่งที่ประทับใจที่สุดจนถึงตอนนี้คืออะไรเหรอจ๊ะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คงเป็นตอนที่ได้กิน French Cruller ครั้งแรกนะครับ คิดว่าดีจังเลยนะที่ได้เกิดมาเนี่ย
ถ้าต้องได้เดทตั้ง plan ไว้ว่ายังไงบ้างเหรอจ๊ะ
อยากไปเที่ยวสวนสนุกที่มีปราสาทดูนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยไปเลย อยากจะลองแสดงเป็นซินเดอเรลล่าที่นั่นดู เอาจริงนะ ไม่ได้ล้อเล่น
แล้วแฟชั่นแบบที่ชอบล่ะจ๊ะ
เสื้อผ้าที่ไม่ค่อยมีซิปกับกระดุม เพราะบางทีก็ลืมรูดซิปบ้าง บางทีก็ติดกระดุมผิดบ้าง
แล้วสิ่งที่ชอบที่สุดในตอนนี้ล่ะจ๊ะ คืออะไรเอ่ย
3majesty จริงๆครับ ไม่ว่าทั้งสามคนจะทำอะไร ก็จะสนุกแบบช่วยไม่ได้
ไม่ทราบว่าสิ่งที่ shinnosuke คุงอยากได้มากที่สุดในตอนนี้คืออะไรเหรอจ๊ะ
ความรัก ล่ะมั้ง
ถ้าอย่างนั้นดนตรีที่ชอบล่ะจ๊ะ เป็นยังไงบ้าง
ที่จำได้ง่ายๆ และมีเนื้อเพลงที่สดใสและเปล่งประกาย
มีสมบัติล้ำค่าอะไรหรือเปล่าบอกหน่อยสิ
ไม่บอกหรอก
ในฐานะนักแสดง shinnosuke คุงอยากจะลองทำอะไรอีกบ้างไหมจ๊ะ
ผมอยากจะแสดงโฆษณาทีวีนะครับ นอกเหนือจากนี้ <laughs> แน่นอนเลยว่า ผมอยากเป็นที่รู้จักของพวกคุณตาคุณยาย ประมาณได้ยินชื่อแล้วก็นึกออก ผมตั้งใจแบบนั้นนะครับ
ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายแล้ว shinnosuke คุงอยากจะฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ไหมจ๊ะ
ขอฝาก 3majesty ด้วยนะครับ
コナミ。